ญาติเฝ้าหน้าเรือนจำรอประกันตัวครูไพบูลย์หลังศาลสั่งจำคุก แปด ปีคดีพรากผู้เยาว์ กรณีเอ๋มิราชลวิรันวานิชยื่นฟ้องอดีตสามีนายไพบูลย์แสงเดือนหรือครูไพบูลย์ผู้บริหารค่ายเพลงลูกทุ่งในความผิดฐานพรากผู้เยาว์และกระทำชำเราเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีล่าสุดศาลชั้นต้นได้พิพากษานายไพบูลย์จำคุก แปด ปีไม่รอลงอาญาคดีพรากผู้เยาว์อดีตภรรยาชดใช้เงิน สามแสนห้าหมื่น บาท โดยนายไพบูลย์ได้ยื่นอุทธรณ์และล่าสุดศาลอุทธรณ์ได้ตัดสินจำคุก แปด ปีไม่รอการลงโทษนั้น เมื่อวันที่ สี่ กันยายน ที่หน้าเรือนจำจังหวัดหนองบัวลำพูผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีญาติของครูไพบูลย์เดินทางมาด้วยรถเก๋งสีแดงและรถตู้หนึ่งคัน มารอทอนายเพื่อที่จะยื่นขอประกันตัวจากการสอบถามญาติไม่ยอมให้สัมภาษณ์และขอไม่ให้ผู้สื่อข่าวบันทึกภาพโดยให้ข้อมูลว่าวันนี้มารอทนายที่จะยื่นประกันตัวผู้สื่อข่าวได้พยายามสอบถามจากญาติบางคนที่นั่งรอในรถตู้ก็บอกไม่รู้ทุกอย่างให้ทนายดำเนินการซึ่งเท่าที่ผู้สื่อข่าวได้สอบถามจากทางเจ้าหน้าที่ของเรือนจำจังหวัดหนองบัวลำพูถึงการประกันตัวและปล่อยตัวนั้นต้องรอศาลสั่งถ้าศาลมีคำสั่งอย่างไรก็คงจะดำเนินการตามนั้นแต่ตอนนี้ทางเรือนจำก็ยังไม่มีข้อมูลอะไรผู้สื่อข่าวได้สอบถามจากนางรัญจวนวงศรีวอผู้อำนวยการ รัฐส่วนพัฒนาผู้ต้องขังเรือนจำจังหวัดหนองบัวกล่าวว่าครูไพบูลย์แสงเดือนได้เข้ามาเรือนจำประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาของเมื่อวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก็เป็นเวลาค่ำแล้วตนก็ไม่เห็นแต่ทราบว่าได้เข้ามาเรือนจำประมาณเวลาดังกล่าวในส่วนของเรือนจำจังหวัดหนองบัวนั้นต้องรอหนังสือแจ้งจากทางศาลว่า จะได้รับการประกันตัวหรือไม่ถ้าศาลมีหนังสือแจ้งมาว่าอย่างไรทางเรือนจำก็จะดำเนินการตามนั้นซึ่งส่วนมากการประกันตัวจะเป็นช่วงบ่ายแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับการประสานงานจากทางทนายความของครูไพบูลย์เลย นางรัญจวนกล่าวว่าตอนนี้ครูไพบูลย์ได้อยู่ห้องกักตัวดูเชื้อโรคก่อนเป็นเวลาห้าวันถึงจะได้เข้าไปอยู่ในเรือนจำถ้าไม่ได้ประกันตัว ส่วนเรื่องการตัดผมสั้นตามระเบียบของเรือนจำทางเรือนจำได้ให้สิทธิ์กับผู้ถูกคุมขังอยู่ว่า ถ้าจะได้รับการประกันตัวภายในประมาณห้าวันจะยังไม่ตัดผมซึ่งห้องกักตัวนั้นไม่มีผู้ต้องขังมากคิดว่าน่าจะไม่ทำให้ผู้เข้ามาใหม่ เกิดความเครียด นอกจากนั้นทางเจ้าหน้าที่ที่อยู่เรือนจำหนองบัวลำพูยังกล่าวว่าเมื่อประมาณสามปีที่แล้ว หลังจากเกิดโควิด สิบเก้า ระบาด ทางด้านครูไพบูลย์แสงเดือนและน้องกระต่ายได้เคยเข้ามาแสดงดนตรีเพื่อปลอบขวัญและให้กำลังใจกับนักโทษภายในเรือนจำอีกด้วย ส่วนเรื่องของการเยี่ยมตามระเบียบของทางเรือนจำ ยังไม่ให้ผู้ต้องขังที่เข้าใหม่ ยังไม่ผ่านการกักตัวดูโรคจะยังเยี่ยมไม่ได้รอจนกว่าจะผ่านการกักตัวถึงจะเยี่ยมได้ซึ่งในวันนี้ญาติของครูไพบูลย์มารอนั้น ก็จะไม่ได้เยี่ยมแต่เป็นการรอถ้าได้รับการประกันตัวก็จะได้รับตัวกลับบ้าน ซึ่งผู้สื่อข่าวได้สอบถามว่าถ้าได้รับการประกันตัวเมื่อกลับบ้านแล้วจะไปทำพิธีบายศรีสู่ขวัญให้กำลังใจกับครูไพบูลย์หรือไม่ญาติที่มาก็บอกว่ายังไม่รู้แต่เท่าที่ดูการมารอของญาติพี่น้องเหมือนจะเป็นความหวังที่จะได้ประกันตัวและรับตัวครูไพบูลย์แสงเดือนกลับบ้านด้วย ทางด้านนายพีศักดิ์วงศ์ธนเวชผบ.เรือนจำจังหวัดหนองบัวลำพูซึ่งเดินทางไปราชการที่กรมราชทัณฑ์ผู้สื่อข่าวได้สอบถามทางโทรศัพท์เปิดเผยว่าทางเรือนจำได้รับตัวครูไพบูลย์มาในช่วงเย็นของเมื่อวานนี้โดยในช่วงนี้ทางเรือนจำได้ปฏิบัติตามขั้นตอนราชทัณฑ์คือแรกรับผู้ต้องขังเข้าใหม่ต้องกักตัวอยู่ในห้องกักโรคโควิด สิบเก้า ระยะเวลา ห้า วันก่อนจากนั้นเมื่อครบกำหนดและไม่พบว่ามีอาการโรคโควิด สิบเก้า จึงจะถูกย้ายไปยังแดนระหว่างพิจารณาคดีแต่ถ้าศาลมีคำสั่งอย่างไรทางเรือนจำ ก็จะปฏิบัติตามคำสั่งนั้น